คุณผู้ชมมาดูขาขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้หลายๆคนอิจฉาสำหรับคนที่มีทองอยู่ในมือตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็มีเงินเป็นน้องละ มีทองเป็นพี่
ครับ
ต้องเรียกพี่เชอสาร
อืม
พี่วีริศ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ
คุณสิริมาคุณเห็นไหมโล่งไปหมดทั้งคอทั้งมือ
นั่นน่ะสิครับ
ค่ะ คุณเอาเก็บเอาเก็บไว้ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาออกมาใส่
โล่ง
เพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางระหว่างอิหร่านแล้วก็อิสราเอลเนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลง ก็ทำให้นักวิเคราะห์ทองคำบางแห่งประเมินนะคะว่าราคาทองคำยังมีแนวโน้มปรับขึ้นอีกนะคะ และอาจจะพุ่งไปถึง สี่หมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทำสถิติสูงสุดอีกวันนะคะ คุณผู้ชมไปอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำและจากสำรวจจากการสำรวจร้านค้าทองย่านเยาวราช คุณผู้ชมดูจากภาพได้เลยนะคะ คึกคักอย่างมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คนล้นออกมาเลย
อันนี้ไปรอซื้อเหรอครับ?
คือมีทั้งซื้อแล้วก็มีทั้งขายนะคุณวีริศบางคนเขาบอกว่าเขาซื้อไว้แล้วก็ราคาเนี่ยมันขยับปรับขึ้นไปจนเขาได้กำไร
ครับ
ครับ
พอใจแล้วเขาก็เอามาขายนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไปซื้อเพราะว่าก็เห็นโอกาสที่จะสามารถทำกำไรได้อีก
อืม
อย่างบางคนเนี่ยซื้อไปสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเชอสาร
เออ
ครับ
ได้กำไรแล้วนะ
กำไรแล้ว
ใช่
พอดูจากราคาเนี่ย
บางคนบอกว่าซื้อแค่แบบวันสองวันราคาก็ขึ้นแล้วได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าซื้อทองคำแท่งอะ
อา
อืมค่ะ บางคนไปรอหน้าร้านทองเนี่ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ร้านทองเนี่ยกลับมาเปิดหลังจากหยุดยาวช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่คุณผู้ชมดูนะคะ โอ้โห หน้าเคาน์เตอร์นี่เต็มไปด้วยลูกค้า
ครับ
อืม ลูกค้าคนหนึ่งค่ะ ที่ทีมข่าวของเราไปพูดคุยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นนักลงทุนทองคำหรอกนะ แต่ว่าดูจากแนวโน้มราคาทองก็มองว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นอีก จึงตัดสินใจนำเงินเก็บที่มีอยู่เนี่ยค่ะไปซื้อทอง เพราะมองว่าผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากที่อยู่ในธนาคารค่ะ
ผมไม่ใช่นักลงทุน ผมเป็นประชาชนเดินดินธรรมดาที่ปลดเกษียณแล้ว แล้วก็มีเงินออมบางส่วน ซึ่งฝากธนาคารไว้ดอกเบี้ยต่ำมาก เพราะฉะนั้นผมเห็นว่ามันไม่คุ้มเลย ถ้าเทียบกับการที่เรามาซื้อทองมันดีกว่า เพราะว่าทองคำมีแนวโน้มจะจะขึ้นอยู่เสมอ
เมื่อวานนี้หลายคนติดตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะ เปิดตลาดช่วงเช้าเนี่ยปรับขึ้นไปครั้งแรก สองร้อย บาทต่อบาททองคำ หลังจากนั้นก็ทยอยปรับขึ้นบ้างลงบ้างจนกระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ ก็รวมๆแล้วเนี่ยแปดครั้ง เป็นการปรับขึ้น เจ็ด ครั้ง แล้วก็ปรับลง หนึ่ง ครั้ง ทำให้ราคาทองคำตลอดทั้งวันบวกไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งเนี่ยค่ะรับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ขายออกค่ะคุณผู้ชม สี่ห หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ ใครที่ไปซื้อช่วงเช้าของเมื่อวานเอาซื้อเมื่อวานนี้ก็ได้ เมื่อวันก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ได้กำไรไปแล้วบาทละ สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โฮ
ไม่ธรรมดานะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลฟิวเจอร์ระบุนะคะว่าราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นทำให้นักลงทุนซื้อทองคำต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบมาซื้อมากกว่ามาขาย โดยประเมินว่าในช่วงครึ่งปีแรกราคาทองยังเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ
ณตอนนี้คงเป็นประเด็นเรื่องสงครามระหว่างอิหร่านแล้วก็อิสราเอลนะคะที่เหตุการณ์มีความรุนแรงขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทางอิหร่านตัดสินใจที่จะยิงตอบโต้อิสราเอลนะคะแล้วก็ต้องต้องถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะตอนนี้ที่ทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะส่วนปัจจัยบวกที่เป็นปัจจัยรองลงมาเนี่ยเป็นเรื่องของธนาคารกลางเนี่ยก็เข้าซื้อทองคำติดต่อกันเป็นปีที่สามนะคะหลังจากที่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าซื้อทองคำเนี่ยเกิน หนึ่งพัน ตัน
ระยะสั้นเขาประเมินอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับเพิ่มขึ้นไปถึง สี่หมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำแต่ว่าจะสูงกว่านี้อีกหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางว่าจะลุกลามบานปลายหรือไม่พร้อมกับแนะนำผู้ที่ลงทุนให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะราคาทองคำตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะ
ครับ คุณผู้ชม คือเมื่อกี้นี้เราได้ฟังความเห็นจากคนที่มีเงินเย็น
ค่ะ
เงินเย็นก็คือเงินที่อาจจะได้เงินจากการเกษียณนะครับ
อืม
มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วกำลังคิดว่าจะเอาไปลงทุนอะไร เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
ที่ได้ฟังไปจากผู้ชาย ก็เข้าใจได้
ครับ
คือถ้าสมมติฝากเงินเอาไว้กับธนาคารดอกเบี้ยตอนนี้ สามสิบ ศูนย์จุดสามศูนย์ น่ะ
อืม
อืม
ถ้ามีเงิน สี่หมื่น บาท
ครับ
ระหว่างเอาไปซื้อทองกับฝากเงินไว้ในบัญชีปกติ อ่ะบัญชีปกติทั่วไปได้ปีหนึ่งเนี่ย
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ครับ
ปีหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีอื่นๆที่อาจจะได้เงินมากขึ้น ดอกเบี้ยให้เยอะขึ้น อ่ะ สมมติเป็นบัญชีเงินฝากออนไลน์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
หกร้อย บาทเต็มที่
ครับ
ก็ไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อทองคำ สี่หมื่น บาท
อืม
ลงทุนไปปุ๊บ บางทีเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หกร้อย บาท วันสองวัน
วันเดียว <chuckles>
มันเกินไปแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วย
ใช่
ครับ
นะครับ ปรับทีหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย ห้าสิบ บาทละ
อืม
วันหนึ่งอาจจะขึ้น แต่วันหนึ่งมันก็อาจจะปรับลดลงได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ช่วงเวลานี้ของหลายปีก่อนนะคะ คุณผู้ชมดิฉันเคยโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับราคาทองคำ
ครับ
เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบสาม
อืม
สิบ กว่าปีก่อน ตอนนั้นราคาทองคำค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำ
โอ้โฮ ถ้าซื้อตั้งแต่
โอ้โฮ
เข้าใจว่าที่บันทึกเอาไว้เป็นเพราะว่าคงเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมันขยับปรับสูงขึ้นไป
ตอนนั้น ครับ อืม
ครับ
ซึ่งก็ยังไม่ได้คิดถึงอนาคตจนถึงวันนี้ว่ามันจะถึง
ครับ
สี่หมื่น บาทต่อบาททองคำอ่ะ
โอ้โฮ ถ้าตอนนั้นคุณสิริมานะ ซื้อไว้สัก ห้าสิบ บาท
อา
โอ้โฮ ตอนนี้
บาททองคำเหรอ
เออ บาททองคำครับ
ครับ
เออ
ตอนนี้คุณสิริมาก็จะไม่มานั่งอ่านข่าวกับเราแล้ว
จริงๆ
ก็จะนั่งยิ้ม
<chuckles>
คือมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะคุณผู้ชม
นอนยิ้มอยู่ที่บ้านแล้ว ครับ
ครับ
เป็นราคาทองคำในตลาดโลกด้วยรวมไปถึงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีก่อนอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่ง
อืม
ครับ
ดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ
ครับ สามสิบ กว่าบาทเนาะ
ค่ะ
ใช่
อืม
อืม
แต่อยากให้คุณผู้ชมติดตามราคาทองวันนี้นะครับ เพราะดูเหมือนว่า Gold Spot จะลงค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ
อืม
เดี๋ยวติดตามกันเลยว่าเปิดการซื้อขายช่วงประมาณ เก้าโมงเช้าวันนี้ ราคาจะเป็นอย่างไรจะปรับลดลงหรือไม่ เพราะว่าถ้าไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศ ตอนแรกเนี่ยกังวลกันเรื่องของสถานการณ์อิสราเอลกับอิหร่าน
ครับ
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับว่าอิสราเอลจะมีการโจมตีกลับ แต่เบื้องต้นคาดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสุดสัปดาห์ไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ดังนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้นักลงทุนที่ถือระยะสั้นเทขายบางส่วน
อืม
แล้วก็ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับลดลงด้วยหรือไม่
ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ